สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แอดจะมาต่อให้ตอนที่ สามสิบสี่ นะคะ ถ้าแอดอ่านผิดหรือมีเสียงแทรกก็ต้องขอโทษเหมือนเคยนะคะ ฮ่าฮ่าฮ่า มีอะไรน่าขำขนาดนั้น ฮ่าฮ่าฮ่า อืม แค่ขำเฉยๆน่ะ ว่าแต่นั่นอะไร อ๋อ ไม่ใช่ของนายหรอก เฟีย อันนี้น่ะ พี่สาวคนนี้เตรียมมาให้นายเลยนะ ว้าว เอารีบกินเข้าสิ แกล้ง สีหน้าของซีเอลสดใสขึ้นมาก คงเป็นเพราะอารมณ์ของอาเซียนสงบลงมากสินะ ตอนนี้ผมไม่ต้องกินแล้วก็ได้ครับ ตึกตึก ผมไม่หิวแล้วล่ะ ชึบ จุ๊บ ขอบคุณนะครับ พี่สาว ขอบคุณมากๆเลย ชีเอล ยิ้ม พี่ผมขอโทษจริงๆนะ พี่ผมน่ะ พี่ ผมโชคดีมากจริงๆที่มีพี่เป็นพี่ชาย หวังว่าพี่จะมีความสุขมากขึ้นนะ ชึบ ในที่สุดก็ได้พูดออกไปหมดแล้ว แฮ่แฮ่ พี่สาว ฮึ จากนี้ไปขอฝากพี่ชายของผมด้วยนะครับ สะดุ้ง หา อย่ามาขอกันแบบนั้นสิ ฮ่าฮ่าฮ่า คิ้วพี่สาวพันกันหมดแล้ว เรื่องเดียวที่ฉันสามารถทำได้ในเวลาแบบนี้ก็คือการเฝ้ามอง ฟิว และช่วยจดจำช่วงเวลาสุดท้ายเอาไว้เพียงเท่านั้น เป็นไงเสียใจไหม ก็ไม่เชิง ฉันเตรียมมาให้นายเพื่อการนี้เลยนะ ชึบ กินสิ ตอนที่เสียใจและอ้างว้างก็ต้องกินนะ ไหนบอกว่าไม่ใช่ของฉันไง ใครพูดแบบนั้นกัน ฉันเอามาให้นายนั่นแหละ กินเยอะๆล่ะ ถ้าปล่อยให้อาหารเหลือจะถูกลงโทษนะ อึ สัปดาห์สุดท้ายแล้ว โชคดีจังที่เธออยู่บ้านสบายดีไหม การพักผ่อน ช่วงสุดสัปดาห์ เชิญเลยค่ะ สุดสัปดาห์ทั้งที แต่ทำไมคนพวกนี้ถึงมาอยู่ที่นี่เนี่ย ชึบ นายมาที่นี่ได้ยังไงกัน พอดีเขาชวนให้มาด้วยน่ะ เหตุผลแค่นั้นเนี่ยนะ นายน่ะเหรอ นานๆทีตั้งใจว่าจะนอนเปลือยหรือไปช้อปปิ้งสักหน่อยแท้ๆ มีปัญหาหรือไง นายไม่ใช่คนที่จะมาเพราะถูกชวนมาสักหน่อยนี่เถียง งั้นชวนคุยกันไปเลยนะคะ มับ <laughs> เดี๋ยว ไม่สิ ทำไมถึง วันนี้ฉันตั้งใจมาหาเธอที่นี่เลยนะ จะขาดเธอได้ยังไงกัน เข้าไปกันก่อนเถอะ นั่นสิ จะพาลูกสาวฉันไปไหนน่ะ ดยุคเจวิรอน ทำอย่างกับว่ามีธุระมาตั้งแต่คราวก่อนแล้ว แต่ว่าทำไมดยุคเซฟล่าถึงได้ วับ เดี๋ยวสิ ถ้าจะไม่ทำอะไรเลยแล้วพวกนายมาทำไมล่ะเนี่ย แฮ่ๆ ดูเหมือนไม่คิดจะเข้ามาช่วยด้วย ดูเหมือนไม่คิดจะเข้ามายุ่ง นี่ ถ้างั้นทีนี้พวกเราจะทำอะไรดีล่ะ ไปเดินเล่นที่สวนด้วยกันหน่อยไหม คราวก่อนได้เดินดูรอบๆแล้วดีมากเลยนะ ฉันกับนายเนี่ยนะ ไม่ชอบเหรอ แล้วคิดว่าชอบหรือไง ตึกตึก ทำไมล่ะ แต่ฉันชอบนะ ประสาท สองคนนั่นน่ะ ถ้าพวกนายว่างกันทั้งคู่แล้วก็ ไปเดินเล่นกับฉันหน่อยไหม ยิ้ม น่ารำคาญชะมัดให้ตายสิ ดีอย่างที่คิดจริงๆ คลอเคลีย ครีด ว้าว ดิ้นดิ้น ฮ่าฮ่า โทษทีนะ เจ้านั่นรบเร้าเธอไม่เลิกเลยน่ะ ว่าแต่ว่าดูเหมือนเจ้าเสือสัตว์เทพของนายจะตามเด็กคนนั้นมากกว่านะ ชิ เงียบๆสิ งิง พวกนายคงจะดุด่าสัตว์เทพตัวเองใหญ่โตเลยละสิ ว่าให้โชว์ตัวกับลูกสาวฉันน่ะ หึ อืม หึ จะว่าไปแล้วนายเคยเจอลูกสาวฉันด้วยเหรอ จอง ก้า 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 สัตว์เทพตัวเล็กกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะ กระริก เปลี่ยนเรื่องเฉย เดี๋ยวก็โตขึ้นแหละ เป็นเพราะถูกผนึกไว้เป็นเวลานานงั้นเหรอ คงจะใช่ ถึงอย่างนั้นก็ถือว่ากำเนิดขึ้นมาแล้วล่ะนะ นั่นนะสิ นั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าเมื่อไม่นานมานี้ ฉันได้ยินข่าวน่าสนุกมาด้วย บอกฉันมาตามตรงเถอะ นายไปหาหินเวทมาจากไหนกันแน่ คนอย่างนายยอมจัดการงานให้คนอื่นอยู่ข้างหลังเนี่ยนะ แถมยังมีเจ้าของต่างหากอีกเหรอ อย่าเงียบแล้วพูดอะไรบ้างสิ ทำไมถึงนั่งทำเรื่องน่าเสียดายนั่นแทนคนอื่นล่ะ ตอนนี้ฉันน่าจะออกไปได้แล้วแหละ อย่าไปนะ เมียว ชึบ หนูขอตัวก่อนนะคะ ย่องย่อง นายต้องบอกพวกเราด้วยสิ ใช่ใช่ แอด ตึก เฮ้อ กว่าจะหนีออกมาได้ ถ้างั้นก็ออกไปช้อปปิ้งตามแผนกันเลยดีไหม ตึก ตึก ฮึ ลูป นายมาทำอะไรตรงนี้น่ะ คุณหนูคามิล่า ผมเพิ่งไปพบคุณไซรุสวิท คุณเพโตร และคุณอาเชียนมาครับ ฮึม สามคนนั้นอยู่ด้วยกันเหรอ ใช่ครับ เห็นว่าทั้งสามท่านจะเดินเล่นในสวนด้วยกัน จินตนาการตอนเดินเล่น เฮ้อ หืม ฮ่าฮ่า สามคนนั้นจะคุยเรื่องอะไรกันบ้างนะ แต่ก็ไม่เกี่ยวกับฉันสักหน่อย ฟึบฟึบ ฉันต้องทำเรื่องที่จะทำสิ มันต้องไม่เกี่ยวกับฉันก็จริงแต่ว่า ทางนี้ครับคุณหนู ว่าแต่ว่านะครับคุณหนู พวกเขาตามคุณหนูมาไม่เลิกเลย ชุบชิบชุบชิบ เจ้าคนพวกนี้นี่ตามฉันมาทำไมล่ะเนี่ย ควับ ฮ่าฮ่า บังเอิญว่าผมอยากเดินชมตลาดอยู่พอดีนะครับ มาคนเดียวมันอันตราย ฉันเบื่อๆน่ะ ทั้งสามคนดูว่างมากเลยนะ อย่างนั้นสินะคะ ไม่ต้องสนใจหรอก อย่าไปสนใจ จะซื้ออันนี้เหรอครับ จ้อง อืม อืม มองยังไงก็น่าจะเป็นของผู้ชาย จะซื้อให้ท่านดยุคเหรอ วิบวับ เปล่า จะซื้อให้ท่านพี่ลาวีน่ะ ฉันเอาอันนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ ฉันเคยได้กำไลเป็นของขวัญมาแล้ว ฉะนั้นให้ของขวัญกับเขาสักชิ้นก็น่าจะดี ฮึ ตึง มีความสัมพันธ์ที่ดีกับพี่ชายน่าดูเลยนะครับ จริงสิ พวกเขากำลังตามฉันมาอยู่นี่ แค่ซื้อของขวัญชิ้นเดียวก็ถือว่าดีแล้วหรือไง จะให้ของขวัญกับครอบครัวไปทำไมกัน อย่าไปคุยกับหมอนี่เลยดีกว่า เครื่องประดับสวยๆตรงนี้เลยค่ะ ทุกท่านมาดูก่อนได้นะคะ พี่สาวคนสวยตรงนั้นน่ะ แวะมาดูอันนี้ก่อนสิคะ เอ๊ะ ฟึบ เลดี้คามิล่า เธอมาทำอะไรที่นี่น่ะ งักงักงัก ฉันเห็นว่าคุณยายกำลังลำบากมากก็เลยกำลังช่วยคุณยายขายของอยู่นะคะ เธอรู้จักคุณยายด้วยเหรอเปล่าค่ะ เพิ่งเคยเห็นคนหัวอ่อนแบบนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตเลย <laughs> ฮ่าฮ่า แล้วก็เพิ่งเคยเห็นคนที่สดใสแบบนั้นทั้งที่กำลังถูกหลอกใช้เป็นครั้งแรกด้วย เลดี้คาเมล่าจะลองดูสักหน่อยไหมคะ มีของสวยๆเยอะมากเลย ขายของสนุกไหม สนุกค่ะ ขอให้ขายดีแล้วกัน ถ้าเจ้าตัวบอกว่าสนุกแล้วฉันจะพูดอะไรได้อีก ฟึบ อาจะไปแล้วหรอคะ อืม เหลือบ ถ้านั้นได้รู้จักกันแล้วสินะครับ จากนี้ไปก็ว่าจะไม่รู้จักแล้วล่ะ นั่นมันทำได้ด้วยเหรอ ทุกครั้งก็ อย่าหันกลับไปนะ อย่าหันกลับไป โครม กรี๊ด ใครอนุญาตให้ขายทั้งที่ไม่ได้จ่ายค่าแผงนะฮะ ผัดผ่อนมาตั้งสองเดือนแล้วนี่ เฮ้อ ยัยแก่ รู้ใช่ไหมว่าค้างค่าคุ้มครองด้วยน่ะ ฟึบ หยุดนะคะ เฮ้อ เพราะแบบนี้ไงฉันถึงบอกว่าไม่อยากรู้จักน่ะ ฉันละเหนื่อย เหลือบ การพบกันครั้งแรกของลุดวิกและไลลาคือที่ตลาดนี่ เหมือนจะเป็นสถานการณ์ที่ไม่ได้แตกต่างกับเมื่อก่อนสักเท่าไหร่ คงจะค่อยๆเริ่มขึ้นสินะ